สวัสดีพ่อ
ครับผม
สุพรรณ
สวัสดีครับคุณตาสุพรรณครับ
สวัสดีครับผม อ้าว
ครับ
ได้พอ61ว่าหัดไปไหนครับ96กับไปไหน
เออ
เออ
หมานบ่ว่าติ
ว่าแขนทักแท้
เออ
เออ
แต่ฝันนี่เจ้าฝันจังได
เออ
ได้กี่ ถ้าจอว่าแตะความฝันข่อยแต่สมัยแต่ก่อนข่อยฝันนั่นได้นี่เอา
เออ
เป็นจังไดก่อนงวดที่แล้วฝันจังไดก่อนพ่อ
ฝันจังไดล่ะงวดก่อน
เออ
ก่อนฝัน
ฝันไม่นี่แหละมึงเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งฝันเพิ่นก็ลืมตัว
เออ
ถามเป็นย้อนขึ้นไปอีกไกลเนาะ
งวดก่อนนี่เราฝันแม่นเดี๋ยวตีบ่ถูกเด้
เออฝันว่าอย่างเก้าหยังคอยบอกมุเจ้า
เอิ้น
เก้าหยัง
แต่ว่า
คอยลืม
เก้าอีหยังบุ
เนาะ
เก้าหนึ่งหวังเก้าหยัง
อื
เออนั่นแหละ
แต่ว่างวดนี้ฝันว่า
อ่ะงวดนี้ฝันว่างไหนพ่อ
รถลูกชายไปเหยียบงูสิง
รถลูก
เออ
รถอีหยังพ่อ
รถไถ
รถไถ
คันสีส้มคันใหญ่ๆ
คันสม
โอ้
ขับไปหน้าติ
เออคือยังอยู่หน้า
อ่า
มันแบบไปวนไปว่าไปเหยียบงูคืองูสิงอยู่ในหู
โอ้เหยียบงูอยู่ในหูอีก
เออรถละลายละลายแล้วมันดึงออกมารถดึงพอนหัวมันออกมา
โอ้
ขาดเครื่องไหม
โอ้หางมันอยู่ในหัน
เออพอนตัวอยู่ใน
อ่า
โอ้ในหูเลย
อืม
ปัดโธ่ตัวใหญ่บ่พองู
ใหญ่ตัวใหญ่
นี่
อืม
ว่าสิบ่ได้เครื่องเดียวเนาะงวดนี้เหรอ
แต่ว่า
พอ
เออ
ซื้อเลขถือกี่นี่แต่จะได้เครื่องเดียวนี่
โอ้มันจะว่าไปจิต
เออ
น่ะเก้า
ได้เครื่องเดียวนี่งวดนี่
ยังนะ
งูใหญ่รถไถเหยียบงูใน
งูตัวใหญ่เด้อ
เออท้อแขนพุ่นน่ะ
เออไล่ลำไพ
ปัดโธ่
เสี้ยนบึนบึนคนว่า
โอ้สิงดงติบ่
มันคือสิงดงมันนะ
อืม
ตัวใหญ่งู
อ่า
โอ้
ลูกไส้ขับรถไปเหยียบงู
เออไปเหยียบงู
ก็เลยพ่อเลยไปเห็น
เออ
ตำอ่า
เอ้ยรถมันเหยียบงูว่าซั่น มันไปดึงเอาหัวทอนหัวออกมาขาดเครื่อง
พ่อเป็นผู้ดึงติ
เออ
โอ้ดึงขึ้นมาทั้งเครื่อง
ดึงขึ้นมาขาดเครื่อง
อ่า
ทองหนึ่งย่างทองหนึ่งมาเอาแน่ว่าซั่น
เออ
โอ้
มันแบบเซียนอยู่ในหันมา
โอ้
ในหู
อันหางมันน่ะส่วนเครื่องตัวมันน่ะ
อ่า
หมุนเสียงรู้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 เสียงหูน่ะบ่ยอมออกเลย
มันต้องบอก
แต่ว่าหัวนี่กำขึ้นมาแล้ว
เออทอนหัวดึงออกมาแล้ว
โอ้
มันอยู่แล้วบ่
เออ
หัวเป็นเก้าบ่
ได้เครื่องหนึ่งแค่งานนี่พี่น้อง
กำกับเก้าอีกเลย
เอ
ตีว่าง
ตีมาเลยพ่อ
ตีซอยพ่อเพิ่นแน่พี่น้อง
เอาทะเบียนรถนี่ทะเบียนรถเป็นจังไหน
ยังว่าตี
ทะเบียนรถ59ยังวะ
โอ้
เออ
ทะเบียนรถ
เข้ากันมีเก้าอีกหากับมือก็
เออ
อยู่หั่นละบัดนี้อิงติ้งกำเอาแล้วเหยียบไปแล้ว
เออ
จะแม่นจังซั่นเด้
56 59เนาะพ่อ
เออ
ตามหมวกมา
กำหัวออกมา
กำหัวออกมาดิ
เออ
เอาทะเบียนยังคือสิมีสองตัว
เฮ้ยรถไถ
โอ้
ไถใหญ่
ไถ
เออ
เอ้ามีสี่ตัวแม่นบ่
แล้ว
โอ้
เห็นเขียน
สองตัว
มีสองตัว
เออ
อ้าวมีสองตัวอีกพี่น้อง
ป้ายแดงยังครึ่งมีสองตัว
เออ
ตามเขาว่า59
59
ตามลงใต้ว่า
59 56ความด้วยหัวเนาะ
เอา อยู่ในหูบ่เอาติพ่อ
อ๋ออันนั้นเป็นลาง
ดิโอ้เป็นล่างดิ
เอ้า
อันเทิงนี่หาเก้าติ
กำขึ้นมาไหม
โอ้โห
กำขึ้นมาเทิงจากหู้ไหมขาดเครื่องไหม
เออ
ชุมอยู่ข้างใต้ต้อง
ศูนย์หมด
เป็นศูนย์ตัวเดือดรางไหม
60บ่ทางล่าง
โอ้นั่นเห็นบ่
โอ้หลุดมาแล้วบัดนี้
เห็นบ่
59กับ60น่ะ
เออ
เออบนล่างเลย
เออ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ฝันเกี่ยวกับงูนี่กินหลายงวด
เออ
เออ
เนาะ
เออ
ตัวนั้นก็ย้อนหัวลงมันก็
เออ
แต่บักหกมันบ่
เออหกหกอ่ะ
นั่น
เออชุดสองมากอีกกับนี่แต่อยู่ในหันนะเบิดตั้งสามงวดสี่งวดย้อนงูคู่เดียวนี่แล้วบ่ตายเป็นบ่พองูตัวนี้ แต่ว่า
แต่ว่าดึงออกมานี่ก็บ่ทันตายดอก
เออ
พองมันเทียนอยู่ใน
เออดิ้นนาวๆอยู่ข้างในในหูนั่นติ
โอ้นี่หูตัว
ทอนโตมัน
โอ้โหกระสุนเนาะ
เออ
เออมันก็เทียนอยากออก
โอ้
ก็ยังว่าตีอ่ะ
อืมโอ้
พ่อก็เลยว่ามันได้อยู่แล้วคือหาเก้าอันรถไถนี่
เออไทยนะ
เออโตอยู่ในหัวอัน60แท้ๆแล้วบ่ดิ
เออ
เซียนมุดลุมมุดลุมอุ้มลุมอุ้มอยู่ในหู
สิแม่นเพิ่นตัว
โอ้
เมื่อกำขึ้นมาก็หาอยู่แล้วเนาะ
เออมือก็หาอยู่แล้วงูก็เก่าอยู่แล้วกำหัวเนาะ
เออ หัว
ว่ากำหัวกำคอมันดึงออก
เออ
อืม
ดึงออกมาขาดเครื่อง
โอ้
ขาดเครื่องเลยติโอ้
น่าว่า
เออ
ตี
อ่า
ใส่รถบัตร
มันก็จะได้ย่างละเครื่องนะพ่อ
เออ
มันสิดังเด้มันสิดังเด้หาบ่ได้เด้
หาบ่ได้
59นี่ได้เครื่องนี้แล้วนี่
เครื่องนี้แล้วลองเบิ่งใช่แม่
เออ
กระแสมาแรงดินี่
เออ
เออ
59 56นี่อย่าลืมเด้อ
เออ
ออกแล้วออกอีกติ
เออเอาหัวขึ้นหัวลงน้ำเพราะว่าเพิ่นกำหัวขึ้นมาดี
เออ
เออแล้วก็เออหมุนอยู่ในหูองลงลงอยู่เนาะโอ้
ตีว่าเป็น
เออ
เห็นงูนี่ก็มีโชคเลยล่ะว่า
น่า
เขียนแม่ผู้ใดเอาหนังสือมา
หืมโอ้
เอาเขียนเขียนเขียน
โอ้
เบิด
อ๋อ
เออ
เอาพี่น้อง
เห็นงู
ทำ
เห็นงูอยู่ในหูเนาะขาดเครื่องอยู่ในหูแท้
เออ
เออฝันสำนั่นดีพอ
ตามนั่นล่ะ
โอ้ฝันบ่ยาวแต่ได้เนื้อ
เออ
ได้เป็นตัวโคคือ59 56
เอ้าแต่เลขทะเบียนรถยังมีสองตัวนึงเนาะมีแต่59แล้วมัน
เออ
บ่เบิ่งบ่ผิดตัว
เออ
มีสองตัวคอรอ
เออ
ตามนั่นล่ะ
โอ้
อันซุ่มอยู่ในหัวมันก็อยู่ในขี้ดินพุ่นเนาะโอ้
สิวนอยู่น้ำรถอยู่บ่
เออโอ้ย
616
ไอ้
แต่ว่าเป็นรถไถก่อน
เออ
มันสิใหญ่กว่าเก่าอีก
เออ
สิได้ใหญ่กว่าเก่าอีก
เดี๋ยว
รถไถใหญ่มันนั่น
รถไถใหญ่มันก็ป้ายมันอยู่ข้างหลังแดงครึ่งๆอยู่เนาะ
เออ
คันที่จอดอยู่นี่ตรงคันเหลืองกันวะ
เออ
เออ
โอ้แม่นแม่นอยู่59จำได้อยู่โอ้
นั่นล่ะ
เอ้ย
59
59 56
56กัน
60 06กลับให้พร้อมเรียบร้อย
อืม
อย่าลืมแต่ว่าถ้าพ่อคนฝันนี่เกี่ยวกับงูนี่แม่นขนาด
อ่าอืม
ร้านไส้เอาจับงูมาให้เอาหัวย้อนลง66อ่ะ
อืม
บัดที่สองอีกก็69อีก
อ่า
มันจับงูจักตัวก็สามตัวก็สองตัว
สองตัว
สองตัว
อืม
ตัวหนึ่งเอาหัวย้อนลงตัวหนึ่งเอาหัวขึ้น
อ่า
มาทีแรกหิวหางมาทั้งสองตัวเอาหัวย้อนลง <laughs> เออเขา
06บ่พ่อคือ60
ก็คืองูหรือหกมันจะเป็นเจ็ดงู
จักแล้วพอ
อืมขาดเครื่องสิ
เออขาดเครื่องเนี่ย
ขาดเครื่อง
06 09เนาะ
อืม
06 0นั่นละเอาหัวขึ้นหัวลงแค่ละ
อืม
ตัวมีหาเก้าก็มีหาหก
อืม
อันนี้สองหางคักๆเลยปาดโธ่
เอา
แต่ว่าหางเดียวเนี่ยมันขาดลงไปอยู่ในตาราง
อ่า
บ่06กับ09เนาะพอเนาะ
โอ้พี่น้อง
เออ
เออเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอ
เออ
เอาทะเบียนรถไถก็ตรงกัน
อืม
ดูเดี๋ยวละ
อยู่ตัวมันออกไปใช้บ่ได้อยู่ในหู
เอา
กลับบอกตัวบ่อยากกลับเนาะ
เออ
ครับเอาแล้วพอเนาะ
อ่า
เอาพี่น้อง
อ่า
ทะเบียนรถก็56โอ้59
59
59
อืม
กลับเอาทำตัวมากกับได้
เออ
ฝันเห็นงูมาตลอดที่พ่อเนี่ย
เออมาตลอด
เอาโดดจะจับกบคุบกบอยู่หั่น
เออ
อืม
งูกับกบหน่อยเล่ามัน
เต้น
เออเอา
ครับผม
59 56พี่น้องเนาะสำหรับ
ครับผม
ล่างอาจจะเป็น06เพราะว่าอยู่ในหูยืดนาวๆอยู่
ครับ แม่นครับ
06 09เนาะสำหรับแนวทางพ่อสุพรรณครับผมเนาะ
ครับผม
สุขมันๆครับ
ครับผม